เมษจ๋า3 เดือนสุดท้ายของปีนี้เตรียมตัวให้ดีเลยค่ะ เพราะนี่คือรอบคืนชีพของชาวไฟ ดาวพฤหัสหนุนหลังเต็มแรงส่วนดาวอังคาร ดาวประจำตัวคุณ ก็เดินแรงแบบไม่แคร์ใคร ใครเคยมองคุณข้าม จะได้เห็นของจริงค่ะ บอกเลยเมษช่วงปลายปีนี้งานมาเงินพุ่งโอกาสเข้า โปรเจกต์ที่เคยหยุด จะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งบางคนได้เลื่อนขั้น บางคนได้เริ่มงานใหม่หรือมีรายได้เสริมจากของที่คุณถนัดถ้าใครค้าขาย เดือนพฤศจิกาเตรียมรับทรัพย์ค่ะ มีลูกค้ากลับมาเองโดยไม่ต้องเรียก ความรักก็ไม่แพ้กันคนโสด จะมีคนเข้ามาจากสายงาน หรือคนที่คุณเคยคุยแล้วหายจะวนกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ต้องดูให้ดีนะว่าเขามาเพราะคิดถึงจริงๆ หรือแค่เหงา ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นถ้าคุณยอมลดคำว่า ฉันเก่งกว่า แล้วพูดกันด้วยใจค่ะ แต่พลังอังคารมันแรงมากนะคะ เมษระวังอารมณ์เดือดไวหงุดหงิดง่าย คุณอาจพูดแรงโดยไม่รู้ตัว แล้วมานั่งเสียใจทีหลัง3 เดือนนี้คำพูดคือพลังค่ะ ใช้ดีเท่ากับได้เพื่อนได้โอกาส แต่ถ้าพูดผิดนิดเดียว เท่ากับสะเทือนทั้งวงการ เมษตอนนี้เหมือนไฟที่พร้อมเผาอุปสรรคทุกอย่างให้หายไป แต่ถ้าคุณควบคุมไฟนั้นได้ มันจะกลายเป็นพลังสร้างอย่าเอาเวลาไปสู้กับสิ่งที่ไม่คู่ควร เอาเวลาไปสร้างสิ่งที่คู่ควรกับพลังของคุณดีกว่าค่ะ สรุปเลยนะคะ ราศีเมษปลายปีนี้ งานเด่นเงินดีความรักเริ่มมั่นคง แต่ต้องระวังแค่คำพูดกับอารมณ์ใครเป็นชาวเมษฟังแล้วตรงไหม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วติดตามเตยไว้จะได้รู้ก่อนใครว่าราศีไหนกำลังจะปังต่อไป